เกิน100 บาทขึ้นไปมีคูปองส่วนลดที่5 บาทท้ายใบเสร็จครับแล้วก็ได้แต้มคูปอง2เท่าด้วยยังไงมาสอบถามที่ร้านได้นะครับขอบคุณมากครับ คนสวยสวัสดีค่ะหนูชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไร โอ้ นั่นคือชื่อเล่นที่ยาวมากขอชื่อเล่นที่สั้นกว่านี้ครับชื่อเล่นอะไรลูก โอเคได้ครับจับรางวัลเลยลูกอ่ะป๊าป๊าอยู่ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนครับนิดนึงฮะขอบคุณครับ ขนมไปเลยเดี๋ยวให้แมรี่ไปด้วยนี่ขอบคุณค่ะโยกก่อนลูกโยกโยก โยก โยกหน่อยโยกหน่อยโยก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 ได้เราให้ทีมโยก ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
อ๋อใช้ปัจจัยโค้งดิ
ฮึบ ฮึบฮึบบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ต้องใช้ปัจจัย
ให้กล้องเนี่ยอันนี้ไปได้ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายลูกกลับบ้านก่อน ช้าๆไม่ลงไม่ลงอ่ะป๊าป๊าไปเสร็จมาด้วยครับเก็บให้ครบ 2,500 นะครับแล้วก็มาแลกเสื้อครับขอบคุณมากครับแลกที่จิฟฟี่ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ลูกค้าสวัสดีครับ มาครับแวะก่อนจ้า กิจกรรมของเรามีถึงแค่5 โมงเย็นนะครับ วันนี้ตั้งบูธถึงแค่5 โมงเย็นแต่ว่าโปรโมชั่นมีถึง31 พฤษภาคมครับ
เกือบซัด รถไปซะแล้ว
มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับก็มากันได้นะครับ เอาง่ายๆวันนี้มาถึงปุ๊บสวัสดีครับเข้าด้านในเลยครับวันนี้ใบเสร็จของจิฟฟี่ร่วมสนุกกับเราได้เลยครับเล่นเกมจับไข่ชิงรางวัลกับสาวๆอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ส่วนคนไหนเติมน้ำมันไม่ต้องน้อยใจนะครับน้ำมันเนี่ยจะซื้อหมูแอนมอร์ซื้อไก่ย่างจีรพันธ์นะครับหรือว่าคาเฟ่อเมซอนและก็ฝั่งของตัวปั๊มน้ำมันเองนะครับใบเสร็จมีค่าอย่าทิ้งครับเอามาควบคู่กับใบเสร็จของจิฟฟี่เล่นเกมจับไข่ชิงรางวัลได้เลยจ้า
ไม่มีแล้วนะเรามีแค่นี้นะ
ให้ลูกค้าเราแต่งตัวเซ็กซี่ ลูกค้าเราร้อน
ไอ้ด้ามเนี้ย
ลูกค้าเราร้อนนะมาเลยครับอุ้ยคุณพี่สวัสดีครับโสดไหมโสดไหมครับโอเคไม่ต้องกลับครับ อะไรนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงนะเปลี่ยนเครื่องเอาเครื่องนี้ไปได้ไหมอ่ะได้ไหมเดี๋ยวผมโทรเข้าเอง มาเลยครับวันนี้ลูกค้า ได้อะไรครับเบอร์7นะครับเอาไปเลยทองคำ1 บาทไม่มีครับไม่มี เอาไปเลยลายของเรา ลูกค้าถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยรูปหน่อยยิ้มนะครับ1 2 3นี่เลยเอาวิดีโอนะวิดีโอนะนี่นะ
ต้องใหญ่กว่านี้หน่อย
ถ้าบอกไม่มีไม่เป็นไร มาอยากจะแจกของ อุ้ยด้านในคนเยอะนะเนี่ย ไปจับด้านในไหมไปจับด้านในไหมเข้าไปยืนจับแต่ยืนรอลูกค้า เชียร์เลยลูกไปเชียร์เยอะๆเลย ให้ได้คนละพัน แต่เขามี Google Translate ครับแล้วก็มีพี่ไกด์ด้วย สวัสดีครับ หยุดพักผ่อนนอนหลับนะ มาต้อง
ไม่สั้นเหรอวะ
มาเลยเบอร์สี่มากระเป๋าครับเดี๋ยวขอใช้ว่าโบโต้หน่อยนะไปเลยครับ ไปด้วยกันเลยกรุ๊ปช็อตกรุ๊ปช็อตหน่อย
คืออะไร สั้น
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยด้วยกันเลยครับมาสาวๆมาสาวๆมา
ได้ถูกกันปะเนี่ย
โอเค พร้อมวิตามินสูตรนะครับเอ็กซ์ตร้าโรสนะครับวันนี้1แถม1สาหร่าย1แถม1อุ้ยห่อใหญ่เกิน ห่อใหญ่มาก ไปเสร็จจากรางวัลหน้าร้านได้เลยนะครับใครซื้อเกิน250ได้น้ำฟรีอีกโหลนึงด้วยนะ รีบเลยรีบเลย สองหนุ่มวันนี้ช็อปเท่าไหร่ครับหน้าเคาน์เตอร์ ได้เลยครับวันนี้ โค้กนะครับเดี๋ยวไปเสร็จไปสั่งขายได้นะนี่ด้านหน้าร้านนี่เลยครับ ใครซื้อเกิน250จะได้น้ำฟรีอีกโหลหนึ่งนะครับ ถึงไหมครับว่าถึง250ไหมไม่ถึงไม่เป็นไรวันนี้สักเท่าไหร่ก็ช้อปปิ้งนะครับก็ไปร่วมสนุกด้านหน้าร้านได้เลยครับ อุ้ยวันนี้มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีรสน้ำผึ้งกับ แล้วก็รสพริกนะครับมีรสพริกด้วยอุ้ยน่ากินจังเลยนี่1แถม1เหมือนกันนะครับมาดูในบริเวณด้านในร้านนะครับ นะครับมาถึงแล้ววันนี้เติมน้ำมันนะครับหรือจะดื่มกาแฟอเมซอนหรือจะเป็นไก่ย่างจิรพันธ์หมูปิ้งนะครับหมูปิ้งแสนอร่อยกับหมูแอนมอนะครับเอามาควบคู่กับใบเสร็จในร้านจิฟฟี่นี่มีโปรไปเลยโปรก็คือ ง่ายๆเลยครับสามารถ เล่นเกมจับฉ่ายชิงรางวัลที่มีใบเสร็จของจิฟฟี่นะครับ อุ้ยเขามีอันนี้ด้วยนะไอ เยลลี่หอมลอยควันใช่ไหมฮะนี่ไปแช่เย็นทำชานะครับรสมะม่วงสับปะรดนะครับโอ้โหจะมีกี่รสด้วย มาด้านในของเยอะมาก วันนี้โปรโมชั่นนะครับถ้ายิ่งซื้อเยอะเกิน250เนี่ยเอาไปเสร็จแลกรับตัว น้ำดื่มแจกฟรี1โหลนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดร้านไปเสร็จ15 บาทครับแต่ร้านมีเยอะเลยนะไม่มีโปรด้วย เราไปดูนะครับ มีทุกยี่ห้อด้วยนะครับมีเคที่ดอนะครับนีเวียยูสตาร์นะครับชอบแบบไหนก็แวะมาได้ ไม่มีมาม่าด้วย ครบเลยมาครบจบที่เดียวคุณพี่ยังไงครับอันนี้ต้องแช่แข็งนะถึงจะอร่อย แต่มันสามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้ ใช่ต้องไปแช่เย็นจะอร่อย จากดอยคำอ๋อมันเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมเป็นโปรโมชั่นกี่แล้วมั้งเนี่ยแอบมาดู เราต้องจะซื้อของตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราจะเอาน้ำอีกแล้ว โอ้ยซื้อจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ พวกเราเองมาซื้อเลยเพราะมันคุ้มนะครับ อันเนี้ย เนี่ยใครชอบแบบกินวิตามินซีแล้วเป็นไฟเบอร์แล้วสารฟรุตนะฮะนี่นี้เลยครับยี่ห้อนี้เลยไฟเบอร์ก็จะมีไฟเบอร์มะนาวเนาะไฟเบอร์มะขามแล้วก็ไฟเบอร์ส้มเขียวหวานนะครับ อันนี้ขายดีหมดเลย คนไหนอยากจะเพิ่มนะครับเลือกเข้ามาก็ได้ มียาอมโดนด้วย อุ้ยเอาดีๆนี่โดนนี่ของเยอะเหมือนกันนะอุ้ยมีสเปรย์ลอยลำสาบด้วยเหรอ อ๋อมียาอมตะขาบแบบเป็น ตลับด้วยนะฮะนี่แวะมาเลยด้านใน ช่วงนี้ต้องใช้สิทธิ์เยอะนะครับหรือว่าเพิ่มความสดชื่นให้กับลำคอของคุณนะครับมาได้ ด้านในของที่นี่เรารอบริการอยู่ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราจิฟฟี่ไทยแลนด์นะครับมาเลย ขอบคุณครับเบอร์อะไรครับเบอร์7ครับมารับรางวัลด้านหน้าร้านเลยครับมาเลย เราไปกันต่ออันนี้จะเป็นโซนพวกเครื่องปรุงรสเนาะ น้ำพริกไปซีอุ้ยน่ากินเนาะแม่เนาะซุปกับอะไรนะข้าวร้อนกินกับไข่เจียวก็ได้เนาะ น้ำพริกไปซีอันนี้น้ำพริกปลาหมึกเหรอแม่เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย น้ำพริก ปลาหมึกตาแดงก็คือเราจะเอาปลาหมึกที่เป็นตาแดงมาทำน้ำพริกเอ้ยเป็นน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดง แม่บอกเหลือตีเลยนี่ฮะมา อุ้ยของเยอะมาก นี่เราจะบอกว่าตอนนี้ใครจะซื้อเงาะนะครับเงาะกระป๋องเนี่ยมันแพงนะแต่วันนี้เขาลดเหลือ91 บาทจาก94ส่วน50 บาทก็เหลือ16 บาท นี่แช่เย็นจะอร่อยไหมแช่เย็นไหมครับแช่เย็นจะอร่อยอร่อยเลย
หืม
เอาละตอนนี้เล็งแล้วจะซื้ออะไรตอนนี้
ใช่
มาเดินเล็งก่อนแล้วว่าจะซื้ออะไรดีแต่หนังปลาไข่เค็มน่ากินมากตอนนี้199แต่ว่าต้องกินในช่วงที่ไม่ได้ใช้เสียงนะครับไม่ได้ใช้เสียงนี่มาต่อมาต่อ โลกับใบเสร็จของจิฟฟี่เล่นเกมจับไข่ชิงรางวัลฟรีได้เลยครับ แต่ถ้าใครช้อปปิ้งเกิน 250 นะครับ รับฟรีทันทีน้ำดื่ม1โหลนะครับ อันนี้เราแจกเฉพาะแค่ วันงาน กินน่าอร่อยล้วนเลยในร้านอ่ะ แม่มีบะหมี่โคไก่ด้วยกี่โคนะคะ เยอะแหละคือจะบอกว่าฝั่งนี้มันแช่แข็งนะครับ อุ้ยหิวแล้วนี่ชักจะเริ่มหิวแล้ว น่าจะหิวแล้วเวลานี้ว่าหิวนะฮะ